ภาคตะวันตกไทย เที่ยวไหนดี ภาคตะวันตกของไทย แม้มีสถานที่ให้เลือกท่องเที่ยวมากมาย แต่มีศิลปะหนึ่งที่เชื่อมโยงสถานที่ต่างๆ เกิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแบบใหม่ นั่นคือ ศิลปหัตถกรรมเซรามิก สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุไรเบญจรงค์อยู่ในหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี สมุทรสาคร นำโดยศิลปินอย่างป้าอุไร เด่นเรื่องการเขียนลายเบญจรงค์สร้างมูลค่าเพิ่ม มีเรือนจัดโชว์ผลิตภัณฑ์ พร้อมกิจกรรมสอนนักท่องเที่ยวเขียนลายเบญจรงค์และยังมีที่พักแบบโฮมสเตย์ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ แวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสาย จากสมุทรสาคร เดินทางต่อมายังจังหวัดสมุทรสงครามที่อยู่ติดกัน คุณจะได้พบกับ ทิติพันธ์เบญจรงค์อยู่ในโครงการชัยพัฒนานุรักษ์ ติดตลาดน้ำอัมพวา เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และสอนเขียนลายเบญจรงค์ที่ประยุกต์กับอัตลักษณ์ต่างๆของจังหวัด เที่ยวเสร็จ เดินอัมพวาต่อได้เลย บ้านเบญจรงค์บางช้าง เป็นแหล่งเขียนลายและแกลเลอรี่จัดแสดงงานเบญจรงค์ร่วมสมัย โดยทายาทศิลปินอย่างคุณธนวัฒน์ที่นำเอาช้างอันเป็นอัตลักษณ์พื้นถิ่น มาอยู่ในลายเบญจรงค์อีกทั้งยังมีเทคนิคใช้สีที่ไม่เหมือนใครทำให้งานมีความด้านและเรียบเนียน ต่างจากสีเบญจรงค์แบบทั่วไป ปิ่นสุวรรณเบญจรงค์เป็นสถานที่แห่งนวัตกรรมเซรามิก ด้วยการออกแบบและเขียนลวดลายบนเซรามิกต่างๆ เช่น เครื่องประดับ อุปกรณ์บดและดริปกาแฟ เพื่อเพิ่มมูลค่าเซรามิกในการขายและส่งออก ด้านบนเรือนไม้ไทย มีห้องจัดแสดงผลงาน โดยเคยได้รับให้มีส่วนร่วมในงานระดับนานาชาติ และที่นี่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยว ได้ลองดริปกาแฟจากเครื่องดริปเซรามิก และมีกิจกรรมสอนเขียนลายบนเซรามิกต่างๆ ด้วย นอกจากนี้ยังมีเคลเซราเซราสตูดิโอเซรามิกร่วมสมัย ที่มาพร้อมกับกิจกรรมสอนปั้นและ paint เซรามิก ท่ามกลางวิวสวนมะพร้าวสมุทรสงคราม ขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม